แบล็คพิงค์ ส่งกำลังใจถึงแต้ว มอบพวงหรีดไว้อาลัยพ่อณรงค์ จากการสูญเสียคุณพ่อณรงค์เตมีรักษ์ คุณพ่อของนักแสดงสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์ เมื่อไม่นานมานี้ จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ จนมีเพื่อนพ้องเหล่าคนบันเทิง รวมถึงผู้ใหญ่มาร่วมแสดงความเสียใจ ในงานสวดอภิธรรมศพที่วัดพรศรีวรวิหารบางเขน ศาลาบุพการีอนุสรณ์ ล่าสุดวันที่ สอง กรกฎาคม นักร้องเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีชื่อดัง ลิซ่าวงแบล็คพิงค์ ได้ส่งมอบพวงหรีดมายังงานสวดอภิธรรม เพื่อมอบกำลังใจให้กับแต้วณฐพร เรียกได้ว่าวงแบล็คพิงค์ถือว่าเป็นวงที่แต้วชื่นชอบ และให้การสนับสนุนมาโดยตลอด จากก่อนหน้านี้ แต้วเองก็เคยได้ถ่ายรูปร่วมกับวง แบล็คพิงค์ ในคอนเสิร์ต แบล็คพิงค์ สองพันสิบเก้า World Tour in Your Area Bangkok ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มกราคมที่ผ่านมา จนเป็นที่ฮือฮาของแฟนคลับ เรียกได้ว่าแม้ว่าตัวจะมาไม่ได้ แต่ยังส่งความห่วงใยมาให้เสมอ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ